สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวชนิดา ทองมี กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/2 เลขที่ 38 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนิชากร จันเกิด เลขที่ 15 ม.4/2 ค่ะ
จะมานำเสนอในรายวิชาวิทยาการคำนวณ โดยคุณครูวีรพัฒน์ คงชัยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
การแยกส่วนประกอบของไฟฉาย 1. กระบอกไฟฉาย กระบอกไฟฉายใช้เป็นที่จับเวลาใช้งาน ภายในจะเป็นช่องกลวงสำหรับเก็บแบตเตอรี่ 2. วงแหวนปรับระดับแสงไฟ วงแหวนนี้จะอยู่บริเวณด้านหน้าของไฟฉาย เราสามารถหมุนเพื่อปรับการซูมของแสงได้ 3. ฝาปิดท้าย ฝาปิดท้ายใช้ป้องกันไม่ให้แบตเตอรี่หลุดออกมาจากตัวไฟฉาย 4. กระจกไฟฉาย หน้าหลอดไฟฉายจะมีกระจกกั้นเอาไว้ทำหน้าที่ป้องกันหลอดไฟจากความเสียหาย 5. หลอดไฟทำให้มีแสงสว่าง การแยกส่วนประกอบของสมาร์ทโฟน 1. แบตเตอรี่ แบตเตอรี่เป็นแหล่งพลังงานสำหรับการใช้โทรศัพท์มือถือ 2. เมนบอร์ด เมนบอร์ดเป็นแผงวงจรหลักที่มีบทบาทสำคัญที่สุดในโทรศัพท์มือถือ ช่วยให้สามารถติดต่อสื่อสารระหว่างส่วนประกอบอิเล็กทรอนิกส์ที่สำคัญของระบบรวมถึง CPU ROM RAM 3. หน้าจอ หน้าจอคือการแสดงผลบนหน้าจอช่วยให้ผู้ใช้สามารถตอบโต้กับโทรศัพท์มือถือเป็นฮาร์ดแวร์หลักได้ 4. กล้อง กล้องสามารถถ่ายภาพและถ่ายวิดีโอได้ คุณภาพของกล้องขึ้นอยู่กับองค์ประกอบหลายอย่าง เช่น ความละเอียดและประเภท 5. เคสมือถือ เคสมือถือ การสวมใส่ของโทรศัพท์มือถือครอบคลุมเป็นสิ่งที่จำเป็น เราต้องมีที่อยู่
รถบังคับ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทำหน้าที่ควบคุมหรือออกแบบการไหลของกระแสไฟฟ้าในวงจร เครื่องยนต์ทำหน้าที่เปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานกล รีโมทคอนโทรลทำหน้าที่ใช้ในการบังคับทิศทางของรถบังคับ เชลซีทำหน้าที่เชื่อมต่อกับทั้งเครื่องยนต์ ระบบส่งกำลัง เพลาขับ รวมถึงช่วงล่างเอาไว้ด้วยกัน ตัวถังทำหน้าที่เป็นส่วนประกอบชิ้นส่วนโลหะที่ถูกออกแบบขึ้นมา มาประกอบรวมกันจนกลายเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ล้อและยางทำหน้าที่รองรับน้ำหนักตัวรถบรรทุก เปลี่ยนทิศทางการเคลื่อนที่ของตัวรถ ลดแรงสั่นสะเทือนจากผิวถนน ถ่ายทอดกำลังขับเคลื่อนและต้านทานการหยุดของตัวรถ กล่องดินสอ มุมฝากล่องทำหน้าที่เพิ่มความแข็งแรงให้กับตัวกล่อง ตัวล็อกกล่องทำหน้าที่เปิดปิด บานพับกล่องทำหน้าที่ช่วยยึดตัวกล่องกับฝากล่อง